ค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ทางช่องคำภาพาโชค ปู่ดำนำโชคเนาะค่ะ ห่างหายไปนานเลยเนาะ เฮ็ดพญานาคก็เสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ฉลองเนาะค่ะ คือถึงจะเสร็จแล้วเนาะค่ะ แม่ครูก็จะได้อยู่วัดเนาะค่ะ ก็จะเป็นงานบุญกฐินเนาะค่ะ บุญกฐิน แม่ครูก็เลยเตรียมตัวนำแน่ ปรับสภาพตรงหน้าศาลปู่นำเนาะค่ะ เพราะว่าตรงหน้าลานปู่น่ะ มันจะติดกันกับถนนเลยเนาะค่ะ แล้วบางครั้งเนาะค่ะ รถหกล้อ รถแก่ของที่แบบหนักๆ จั่งซี้เนาะค่ะ เพิ่นก็ผ่านคือกันจั่งซี้เนาะค่ะ ถ้าเป็นรถเล็กๆ ก็คงจะไม่เป็นไร เราก็กลัวแบบว่าทรุดจั่งซี้เนาะ เพราะว่ามันสูงอยู่เด้ค่ะ สูงค่อนข้าง 4 ถึง 5 เมตรเนาะค่ะ องค์ปู่องค์ย่าสูงอยู่ แม่ครูก็กลัวว่าทรุดจั่งซี้เนาะค่ะ เพราะว่าการสร้างเราก็ใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะเนาะค่ะ ก็เลยอยากให้องค์ปู่องค์ย่านี่ อยู่คงทนยาวนานเนาะค่ะ เพื่อลูกเพื่อหลานเฮาในอนาคตได้เห็นอีกจั่งซี้เนาะค่ะ แม่ครูก็เลยได้ปรับถนนใหม่เนาะค่ะ ปรับถนนเพื่อจะให้ชาวบ้านเนาะค่ะ ได้สัญจรให้สะดวกเนาะค่ะ ซึ่งตอนแรกอะเพิ่นเอาลงแล้วมันบ่สวยงามเนาะค่ะ ไม่สวยไม่พอ แถมแบบว่ามันไม่เรียบอะนะคะ ถนนบ่เรียบก็เลยต้องปรับสถานที่ใหม่ เฮ็ดใหม่เนาะค่ะ ก็ดูดีขึ้นเนาะค่ะ พรุ่งนี้เนาะค่ะ ก็จะเป็นเพิ่นเอิ้นโฮมเนาะค่ะ มื้อโฮม มื้อร่วมกฐินเนาะค่ะ มื้อร่วมกฐิน ส่วนวันที่ 17 เนาะ เอ้ย 27 เนาะค่ะ มื้อวันที่ 27 ก็จะเป็นทอดเนาะค่ะ จะเป็นทอดกฐินค่ะ ผู้ใดอยากทอดกฐินกับแม่ครูก็เชิญได้เนาะค่ะ หรือว่าจะถวายผ้าไตรนำเนาะค่ะ เพราะว่าการถวายผ้าไตรก็เป็นมหากุศลเนาะค่ะ แม่ครูจะเข้าไปเป็นร่วมเนาะค่ะ ร่วมกับเจ้าภาพเพิ่น เพราะว่าเฮาบ่ได้เป็นเจ้าภาพเนาะค่ะ ก็จะมีพี่เพิ่นเป็นเจ้าภาพอยู่แล้วเนาะค่ะ แม่ครูก็กับ FC เนาะค่ะ เฮารวบรวมได้เท่าใดก็จะไป เฮ็ดกับเพิ่นเท่านั้นเนาะค่ะแม่ครูเฮ็ดกับ FC ก็เฮ็ดกองละ499บาทเนาะค่ะได้เท่าใดก็ จะไปเป็นเจ้าภาพร่วมกับเพิ่นจังซี่เนาะค่ะหรือว่าขอห้อยขอแขวนไปนำเพิ่นเนาะ อันนี้คือ มาบอกบุญในเรื่องบุญกฐินเนาะค่ะส่วนฉลองเนาะค่ะก็คงจะเป็นปีใหม่แล้วเนาะค่ะปีใหม่แล้วจริงๆอ่ะปู่ท่านก็กำหนดมาแล้วเนาะค่ะกำหนดมาแล้วแต่ว่า แม่ครูก็ยังบ่รู้ว่าก็ของจะพร้อมบ่วันที่ ปู่เพิ่น จะให้ฉลองเนาะค่ะ ค่าเฮามีโชคมีลาภก็จะดีเนาะค่ะเพราะว่าตอนนี้แม่ครูติดลบ ค่อนข้างมากเนาะค่ะแม่ครูติดลบค่อนข้างมากการสร้างองค์ปู่พญานาคเนาะค่ะ แม่ครูอยากให้เสร็จก็เลย ยอมเป็นบางอย่างเนาะค่ะ ยอมเป็นบางอย่างเพื่อจะให้องค์ปู่ให้เสร็จเนาะค่ะ กะเสร็จลุล่วงแล้วค่ะส่วนฉลองก็คงต้องรอก่อนเนาะหรือว่า <laughs> ผู้ใดอยากมาเป็นเจ้าภาพฉลององค์ปู่ให้ก็เชิญได้เด้อค่ะเพราะว่าตอนนี้งบแม่ครูเบิดอีหลีเนาะค่ะหมดแบบมากๆเลยเนาะ ค่ะส่วนตัวเลขของปู่เนาะค่ะตัวเลขของปู่ก็อย่างที่บอกนะคะอย่างที่บอกว่าตัวเลขของปู่9กับ6ตัวเดียวกันซึ่งเพิ่นกะวงให้เฮาเลยเนาะค่ะวงให้เฮาอยู่ที่60เนาะค่ะก็ถือว่าเลขของปู่บ่หลุดเนาะค่ะบ่หลุดถือว่าเข้าตัวตรง แค่จะกลับหัวนิดหน่อยเนาะค่ะเพราะปู่จะบอกเนาะค่ะบอกว่าศูนย์สวยแต่ศูนย์มันอยู่ข้างหลังก็ถูกอยู่เนาะค่ะศูนย์อยู่ข้างหลังเนาะแต่ ปู่ก็บอกอยู่ว่า35มันก็สวยนะแต่เลข5มันเด่นอยู่แต่ว่าหามไปอยู่ข้างหน้าเบิดแล้วนะค่ะ55 55อะไรนะคะ55แม่ครูจำไม่ได้เนาะแต่60เนี่ย เพิ่นบอกลูกศิษย์ลูกหาเนาะค่ะว่ามันกลับหัวแล้วเนาะค่ะซึ่งตัวแม่ครูก็ได้นิดหน่อยนะคะได้นิดหน่อยอีหลีเพราะว่า แม่ครูก็ลืมเนาะค่ะมีแต่บอกว่าค่ะมันเป็น60หรือ90จังซี่ กลับหัวให้นำแม่เด้อจังซี่นะคะ ส่วน76เนี่ยนะคะ76นี่ก็ไปออก ออมสินหรือธกส.คะนี่แหละตัวนี้แหละที่แม่ครูฝันว่า เพิ่นให้มา70,000มา60,000แม่ครูถ้าแม่ครูมาอยู่แม่ครูจะได้นะคะจะได้ธกส.เลยเสียดายมากๆเนาะ ส่วนงวดนี้เนาะค่ะงวดนี้ของปูเนาะค่ะของปูเพิ่นเด่นที่9นะคะล่อง7ของเพิ่น7นี้เพิ่นสิไปมึงมาให้ ตอนนี้เราจะยึดติดไม่ได้ว่าเลขของปู่ถ้าอยู่ข้างบนนี้จะเป็นตัวเด่นไม่ได้เนาะค่ะขนาดอยู่ข้างนอกจังสี่ก็ยังเด่นได้ ก็ยังถือว่าเลขของปู่ ยัง ตัวไหนที่ท่านบอกว่าสวยเนาะค่ะ ช่วงนี้แม่ครู่ก็คงจะติด เรื่อง บุญกฐินอยู่เนาะค่ะก็ยังจะบ่ท่านได้ส่งเนาะค่ะเพราะว่าลูกศิษย์บางคน เพิ่นก็จะไปจัด ของไป เฮ็ดอีหยังให้ท่านเจ้าอยู่หลายคนอยู่เนาะค่ะก็เลย บ่มีผู้ใดที่จะ มาดูแลตรงนี้ให้เนาะค่ะเอาเลขของปูนะคะก็คือ719แล้วก็019นะคะ วิ่นเอาเด้อค่ะวิ่นจับคู่เอาแต่หลายๆคนก็ได้ไปและเด้ ให้ปุ๊บก็ไปออกฮานอยเนาะค่ะออกฮานอยในมือนั่นแม่ครู่จะบอกเลยว่าถ้าเลขของปู่ค่ะเพิ่นให้มาใหม่ๆไปฮานอยหรือลาวได้เลยเนาะค่ะส่วนลาวเนาะค่ะลาวเดี๋ยวแม่ครูจะลงกลุ่มให้ สำหรับวันนี้นะคะเดี๋ยวจะลงกลุ่มให้ก็คงจะพอมีเวลาเนาะค่ะเมื่อเช้านี้ก็ไปปูหญ้าเทียมนะคะพี่สาวที่อยู่กทมนะคะ ได้ส่งหญ้าเทียมมาให้แม่ครู่ก็ไปปูให้เรียบร้อยแล้วนะคะไปปูเรียบร้อยแล้วเพื่อจะเตรียมสถานที่ วัน ที่ทอดกฐินเนาะค่ะทอดกฐินก็ไปเตรียมไว้เป็นบางส่วนแล้วเนาะค่ะ แล้วก็กั้นถนนอันเก่าเนาะค่ะกั้นถนนอันเก่าเพื่อจะบ่ให้ พ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะที่อยู่ในหมู่บ้านสัญจรหมองเก่าเนาะค่ะก็คือแม่ครู่ก็ได้ปรับสถานที่ใหม่ให้เรียบร้อยเนาะค่ะก็สามารถสัญจรได้คือเก่ากว้างขวางกว่าเก่าอีกด้วยซ้ำเนาะค่ะ ก็คงจะ บ่เป็นหยังเนาะค่ะเพราะว่าเฮาก็อยากให้ พื้นที่ขององค์ปู่เนาะค่ะให้อยู่คงทนยาวนานแล้วก็ด้านหน้าองค์ปู่เนาะค่ะก็จะเฮ็ด เป็นบ่อน้ำพุเนาะค่ะแต่แม่ครู่ก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดดอกค่ะในส่วนตัวเนาะถ้าพระอาจารย์ท่านจะทำก็คงเพิ่นก็คงจะเฮ็ดเนาะค่ะถ้ายังบ่มีงบทั้งแม่ครู่แล้วก็พระอาจารย์ก็คงจะ เฮ็ด ดอกไปก่อนเนาะค่ะเพราะว่าแม่ครู่ติดลม แม่ครูติดลบเนาะค่ะ นี่แหละค่ะหวังแต่ว่าปู่ก็คงให้ลูกให้หลานมีโชคมีลาภเนาะค่ะ วันที่ 27 เนาะค่ะแม่ครูจะเอายอดกฐินเนาะค่ะแม่ครูเฮ็ดปีที่แล้วนี่07ได้ค่ะเฮาจำได้บ่คะที่เฮาถวายผ้าไตรเยอะๆเนาะค่ะถวายไปทั้งหมด 20-30 กว่าผืนเนาะค่ะแล้วก็ยอดกฐินเราได้ 50,000 เนาะค่ะแล้วเฮาได้ 50,000 ยอดกฐินที่เป็นกอง 499 นะคะตอนนี้เนาะค่ะก็ได้มานิดหน่อยเนาะค่ะได้มานิดหน่อยอยู่แล้วก็มีผู้เป็นเจ้าภาพร่วมมานำอยู่เนาะค่ะกะผู้ใดสนใจเนาะค่ะกะทักมาหาแม่ครูได้หรือจะถวายผ้าไตรก็เชิญได้เนาะค่ะเพราะว่าการเราถวายผ้าไตรเนาะค่ะในบุญกฐินเนี่ยเป็นมหากุศลมากๆเนาะค่ะปู่บอกว่า9สวยเนาะค่ะเลข9นี่สวยรองก็คือ0เนาะค่ะถ้าถามแม่ครูว่าฝันบ่ก็ฝันอยู่ค่ะแต่ว่าถ้าจะเอาลงในคลิปเดียวกันมันจะยาวเนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะเฮ็ดคลิปความฝันให้อีกรอบนึงเนาะค่ะวินเอาเด้อค่ะสามารถวิน0770เนาะค่ะ7117 9119แม่ครูมัก019แม่ครูมักตัวนี้มากๆเลยเนาะค่ะแล้ว1991นี่แม่ครูบ่ใครซื้อลอตเตอรี่ได้ค่ะแต่งวดนี้แม่ครูซื้อแบบเยอะมากเลยเยอะมากเลยที่20ใบ <laughs> ซื้อแต่19นี่แหละค่ะ1991นี่แหละ20ใบแล้วเนาะค่ะหรือว่าผู้ใดจะหยิบจับลอตเตอรี่คือจังแม่ครูก็สามารถหยิบจับได้เนาะค่ะแม่ครูเป็นแนวทางให้เด้อค่ะเพราะว่าเฮาก็บ่รู้ดอกว่าตัวเลขมันจะออกอีหยังแต่จริงอะเลขปู่น่ะเข้า6งวดติดเลยนะคะแต่ว่าเฮาเอาบ่เป็นซื่อๆเนาะค่ะแม่ครูก็บอก FC บอกแล้วบอกอีกเด้อค่ะว่า6กับ9ตัวเดียวกันเนาะค่ะ6กับ9ตัวเดียวกันย่ามมันลูกศิษย์ลูกหาโอ้ยลืมกลับหัวเพิ่นว่าเนาะค่ะลืมกลับหัวเพิ่นว่าหรือว่า FC จังซี่โอ้ยแม่ครูเสียดายจังเลยลืมกลับหัวอีกแล้วจังซี่เนาะค่ะทุกงวดเนาะค่ะทุกงวดแม่ครูจะบอกเลยว่า9กับ6ตัวเดียวกันถ้าเกิดเลขของปู่เนาะค่ะตัวใดก็สร้างที่มันติดงวดไหนที่มันติด6เฮาก็ต้องเอา9นำเนาะค่ะงวดนี้ก็คือเก่าอยู่เนาะค่ะ91บัดนี้เป็น61บ่สิเป็น51 41บัดนี้61บ่แต่มาคู่มา91เนาะค่ะมันจะแมนบ่ก็คอยมามึงกันใน วันที่ 1เนาะค่ะในวันที่1ธันวาเนาะค่ะ1ธันวานี่จะเป็นตัวใดเนาะค่ะแม่ครูกะ ค่อนข้างที่จะงานหลาย รู้ว่าค่ามืออื่นเนี่ย แม่ครูท่านจะขึ้นบ้านใหม่ของบุญพารวยเนาะค่ะขึ้นบ้านใหม่ของบุญพารวยหรือว่าใจบุญเนาะค่ะแล้วก็ เทิงจะ บุญกฐินเนาะค่ะเทิงจะไปงานศพแล้วอยู่คนละที่เลยเนาะค่ะอยู่คนละที่เลยเด้ กฐินอยู่ที่บ้านแม่ครูเนาะค่ะอยู่หนองคาย บ้านใจบุญอยู่พี่บุญรัก <laughs> งานศพอยู่กาฬสินธุ์จักสิแยกร่างจังใดค่ะมืออื่นนี่อ่ะจังใดกะฝากไว้เนี่ยเด้อค่ะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อจะไม่ได้พลาดข่าวสารดีๆเด็ดๆเนาะค่ะกะ ต่อไปนี้เนาะค่ะก็คงจะได้ลงทุมือทุมืออยู่เนาะ หรือค่ะมีหยังเนาะค่ะมืออื่น หรือตอนเย็นนี่เดี๋ยวคุยกับลูกศิษย์ก่อนค่ะถ้า สามารถเทศ2ตัวได้หรือจังใดเดี๋ยวแม่ครูจะแจ้งอีกที่นึงเนาะค่ะค่ะสำหรับผู้ที่อยากเฮ็ดบุญกฐินกับแม่ครูก็เชิญได้เนาะค่ะเดี๋ยวแม่ครูจะให้ เบอร์โทรลงใต้คลิปนะคะสามารถติดต่อแม่ครูได้โดยตรงเลยค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ